ปลาเข้าเล่นน้ำ แสดงว่าวันนี้น้ำขุ่นปลาต้องเข้าครับผม สายไม่วิ่ง ไม่โดน ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องบ้านนอกพาลุย เมื่อกี้ยิงนวลจันทร์ไปตัวหนึ่งครับผมผิดแล้ว ขึ้นมากำลัง จัดพื้นที่นั่งครับผมก็ขึ้นมา มันเข้ามาแล้วก็ออกไปเมื่อกี้เข้ามาออกมาอีก โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับผม มีปลานิลเข้าเล่นน้ำครับวันนี้ บรรยากาศก็มืดครับผมเดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันดูว่าผมจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ นี่ตัวไม่ใหญ่ กดถึงไหมนะ โอ้โห ดิ้นเลยนู่นหงายท้องแป๊บแป๊บลง โดนนะเมื่อกี้ตัวนี้ ไม่รู้โดนเต็มหรือเปล่า โอ้โดนเกือบไม่เต็ม ถากหลัง นัดแรกครับผม ยิงไว้ก่อน ไอตัวใหญ่ยิงไม่โดนตัวเล็กแล้วโหแม่นจัด โอ้โหไม่อยากจะพูดครับผม นี่ ตัวไซส์ ทดรอบเดี๋ยวโยนไปก่อน รอดูนวลจันทร์ไม่เห็นเข้ามาเลยหายยิบ ตัวไม่ใหญ่ ตัวมันไม่ใหญ่ โอ้ อ้าวหลุดอีกแล้ว โอ้โห ไปนะหาหมายที่นั่งดีๆก่อนเดี๋ยวไปดูที่เดิมดีกว่า ตรงนั้นมันเป็น ลานกว้างน่าจะมีไอ้ช่อนหรือพวกนวลจันทร์เข้ามาถ้าน้ำขึ้นมาแบบเนี้ย เพราะว่าวันนี้น่าจะปลาล่องครับผม มันก็มีรอยพวก มีรอยปลาเข้ามาอยู่ ไม่รู้จะเข้ากลางวันเข้ากลางคืน เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่ง นั่งไงช่อนใหญ่เดือนนี้ใหญ่นะ โอ้โหตัวนี้ กดผิดไม่รู้จะว่ายังไงนะตัวนี้ นวลจันทร์นี่หว่า เรียบร้อย โอ้ย ไม่โดน อุ้ยโดนแค่เกล็ด โอ้โหโดนเกล็ด เกล็ดร่วงเต็มเลยนุ่น เกล็ดร่วงเต็มเลยครับผม โอ้โห ก็ว่ากดลึกแล้วนะเมื่อกี้ แต่มันก็ลึกแหละลึกกว่าศอกอะ โอ้โห หงาย ไม่โดนถ้าโดนวิ่งโอ้วิ่งอยู่วิ่งอยู่สายวิ่งอยู่ ก็ว่ามันหงายท้องอะเมื่อกี้ สายตัวนี้เล็ก ตัวไม่ใหญ่ ไอตัวใหญ่แล้วยิงเมื่อกี้กดโอ้โหเสียดายนวลจันทร์อยู่เนี่ยบ่นยังไม่หยุดเลย คือมันใหญ่จริงแหละ หลักโลก็มีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่มันใหญ่ขนาดอยู่ในลึกยัง ใหญ่เลย กดโดนไม่เต็ม ใส่ครึ่งโล ไม่อ้วนหรอกปลาตัวนี้ดูเรียวๆเนี่ย แล้วก็ดีอยู่ถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาบ่อยๆหน่อย อ่ะเก็บปลาครับนะ แต้มสอง นี่แดงปัดเลยล่องมาแดงปัดเลย ขึ้นไม่ขึ้น เข้าไปแล้ว ลงมานี่แล้วลงมานี่แล้ว มันน่าจะเข้ามาข้างในเนี่ยเดี๋ยวรอดู ว่าจะเข้ามาจุดนี้หรือเปล่า น่าจะเข้ามา เข้ามาแล้ว ได้พิกัดแล้ว โดนแล้วตัวนี้ สายวิ่งอยู่นะเมื่อกี้ อุ้ยหลุด เรียบร้อย หลุดได้ เป็นปึ๊ดเดียวไปเลย ถ้าไม่ลงก็ มีสิทธิ์โดนตัวเนี้ย แต่ว่าจะเห็นผมก่อน วิ่งจูดเลยสาย วิ่งไปแล้วนู่นดึงไปแล้วไปพันกับต้นบัวอีกแล้ว โดนไหนวะ <laughs> โอ้คิดว่าตัวใหญ่ หลุดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ตายเลยนะแบบนี้ ยิงโดนเป็นหลุดยิงโดนเป็นหลุด เลยพี่ช่อน ลึกจัดเลยโอ้โห เห็นยังเงาเงา ไม่โดนด้วยถ้าโดนเนี่ยวิ่งแล้ว หลุดสองครั้งตรงนี้ไปหายหมดเลยไม่เข้ามาเลย เรียบร้อยตัวนี้ โอ้ กว่าจะโดน จะบอกนะไปพันกับต้นบัวหลุดอีก โดนไหนมันอะ กลาง ตัวไม่ใหญ่เมื่อกี้ก็ยิงรุ่นนี้ผิดไป โอ้ยเกาะ โอ้ย เรียบร้อย อุตส่าห์ได้ แหมเนาะวันนี้เจ้ากรรมจริงๆ เจ้ากรรมจริงๆเลย หาตัวไหน ตัวนี้ โดน โดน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  โดนนะเมื่อกี้ โอ้โหเกาะอะไรวะเนี่ย ลาอยู่ เกาะต้นบัวแล้ว โอ้โห จะได้ไหมนะตัวนี้ ดึก ดิน เอาหลุดอีกแล้ว อุตส่าห์ดึงออกมาได้แล้วยังมาหลุดตัวหน้าอีก ไม่ร้อนขึ้นมา มาสับกับแตก โอ้ยเกาะอีกแล้ว เรียบร้อยโอ้ย โอ้โหอะไรวะนะ เผลอไม่ได้เลยนะ มันมาพันอยู่นี่เมื่อกี้ โอ้โหวันจะไม่หมานครับนะ ยิงให้โดนแทบตายยังไงมันก็ไม่ได้ตัว อุปสรรคเยอะมากเลยต้นบัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ กระโดดมาต้นนี้นะครับนะ โอ้หนามเล็บแมวเยอะเลย เมื่อกี้เห็นนวลจันทร์เข้าตรงนี้ เห็นแค่หลังแวบๆไป เลยมาลองดูตรงนี้ผมว่าจะเข้าหรือเปล่า ช่อน ดิ้นเลยตัวนี้โอ้โหพับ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 เลย อยู่ไหมเนี่ย โดนแล้วตัวนี้ มาไหม มาให้ไหม โอ้โห เกือบไม่ได้แล้ว ไปสวยอยู่ อู้ถากหัวนิดเดียวเองลึกมากเมื่อกี้ลงไปแล้วพอดีเลย ตัดสินใจยิง เอาอีกแล้วไอ้หนามกอไผ่นี่ ไอ้หนามกอไผ่ขอไผ่ไอ้หนาม เล็บแมวครับผม ไม่ว่ามันขัดไอ้ มันคดเนี่ย <laughs> นะตัวผู้หรือเปล่าหรือตัวเมียวะเนี่ยแดงๆเนี่ยด่าหางบัดเลย ไปแล้วนู่น เมื่อกี้ เห็นแค่หัวหรือเปล่า โอ้โห ติดเซฟ เจ้ากรรม หงายท้อง โอ้โดนหลังอีก เล็งใต้ท้องเลยนะเมื่อกี้น่ะ โดนหลัง นั่น ตัวไม่ใหญ่เนี่ยตัวนี้ โอ้ หลุดอีกแล้วนู่นหงายท้องลงแล้วนู่น <laughs> โอ้ยอะไรครับนานาวันนี้ ยิงปลาก็หลุด อีกช่อนอีกช่อน มันไม่ใช่นินช่อน โดนไหมไม่โดน โอ้โห หลอดใต้ท้องตัวนี้ โอ้ยแดงปัดนี้มาแล้ว โอ้โหลึกอีก ไม่หยุดอีก ไปไหนแล้วนะ มันไปไหนมานะเมื่อกี้ นู่นนู่นลึกลึก โอ้ย ไม่ทันหรอกครับผม มันล่องวิ่งวุดวุดวุดอย่างเดียวเลย ตัดน้ำไม่ทัน น่าโดนในตัวนี้ จะบอกว่าโดนปลานะ อ้าวโดนจริงด้วยนั่นไงปลาโอ้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันโดนนั่นอะ ผมว่าใบบัวนะโอ้ตายเลยตัวนี้ โอ้ยโดนจุด โอ้โหนี่กดต่ำนะเนี่ยยังโดนท้ายทอยเลย ขนาดกดต่ำยังโดนท้ายทอยครับผม แต่โดนจุดดีอยู่ <laughs> นี่แดงโล่ครับผมนี่สวยงาม สีสันแบริงปัดเลย <laughs> เนี่ยรุ่นเนี้ยยิงหลุดเยอะเลย ครึ่งโล ก็ตาเลย โอเคครับผมเก็บลาบนะ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่โดน ไม่โดนเหรอ โอ้ ปลาเหรอ ข้าม 4:30 4:38แล้ว เย็นแล้ว หลุดเป็นบ้าครับวันนี้ ผิดก็เป็นบ้าครับ โอ้โหหาตัวกว่าจะได้ครับผมวันนี้แต่ละตัว หลุดน่าจะจำได้ก็หลุดเยอะอยู่ อยากให้ดูผลงานของวันนี้ว่าเป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นะผมก็ได้มาไม่เยอะ หลุดมากกว่าวันนี้มันไม่หมานมันไม่หมานทำยังไงก็ไม่หมานครับผม นั่นแหละตามผลงานเลยครับผม ดูก็ขึ้นดีครับผมขึ้นเตตัว ไซส์รุ่นเนี้ยที่ขึ้นมาครับผม ก็ขึ้น มาก็ยิงโดน บ้างผิดบ้างครับผม ส่วนมากก็ หลุดเยอะกว่ามัน ยังไม่ถนัดกับรางตัวใหม่ตัดน้ำยัง ไม่โดนเท่าไหร่ ขับรถมาวนตรงนี้ดูก็ไม่เห็นขึ้นครับผมมันเย็นแล้วมองอะไรไม่เห็นครับ ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ